อย่าเพิ่งเลื่อนผ่านนะคะฉันไม่ใช่ผีนะทุกคน
มาเลยจ้าจะมาพาผลัดเซลล์ผิวฉบับเอแคลร์ค่ะทุกคนเธอทุกคนจำเป็นต้องผลัดเซลล์ผิวนะคะ นี่จะให้ดูผิวเอแคลร์สมัยก่อนค่ะ แล้วตัวนี้เลยจ้ามาร์กแดงตัวดังที่แคลร์ใช้ประจำค่ะ มาร์กผลัดเซลล์ผิวเร่งด่วนด้วย SKINTIFIC Peeling Solution ผิวใสเร่งด่วนใน 60 วิทาลงไปเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นหน้าข้อศอกหัวเข่าตาตุ่มหรือว่ากระทั่งข้อนิ้วเธอสามารถทาไปได้เลยจ้ะแม่เขามีส่วนผสมต้านอนุมูลอิสระจากธรรมชาติค่ะเธอ แล้วมีส่วนผสมผลัดเซลล์ผิวค่ะอย่าง AHA BHA PHA แล้วก็ LHA ค่ะ ที่เหมาะสำหรับคนเป็นสิวง่ายค่ะไว้ 60 วิแล้วค่ะทุกคนไปล้างหน้าออกดีกว่าค่ะ
เนี่ยเวลามันล้างหน้าเสร็จมันจะเป็นอย่างนี้เลยเว้ยดูดิ คือมันจะแบบรู้สึกกระจ่างใสอะเธอ มันจะแบบหน้าที่มันหมองๆอะพอมันหลังมาร์กอะคือมันจะเป็นอย่างนี้เลยอะเนี่ยข้อศอกเห็นไหม อะไรที่แบบว่าดูด้านๆดูแบบดูจะคล้ำง่ายอะ ชิไปหมดเลยอะโคตรเลิศอะเธอ ใช้แค่ตอนกลางคืนนะคะ 2-3 วันต่อสัปดาห์พอเลยนะเธอ ผลัดผิวด่วนค่ะ แต่ว่าชีอ่อนโยนมาก ใช้เวลาไม่นานนะคะ เหมาะสำหรับคนที่ขี้เกียจแต่อยากผิวสวยใสค่ะ
มาร์กจบแล้วยังไม่พอค่ะเธอ ต้องบำรุงต่อด้วยมอยเสริมเกราะป้องกันผิวค่ะ แล้วนี่เลยค่ะ SKINTIFIC 5x Ceramide Moisture Gel ทาไปบริเวณทั่วใบหน้าได้เลยค่ะ ให้ผิวชุ่มชื้นปลอบประโลมผิวได้เหมาะกับทุกสภาพผิวค่ะ แม้ชีปังจริงกว่ากระปุก 3 แล้วค่ะ
ความลับผลัดเซลล์ผิวสำหรับเอแคลร์ค่ะ ไปลองใช้ดูนะคะ ใช้ดีจริงค่ะ